สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มประจำเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มที่กลุ่ม B เซเนกัลก็เอาชนะทางซิมบับเวไป หนึ่งศูนย์ จากซาเดลมาเน่ครับยิงจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด กินีก็เอาชนะมาลาวีไป หนึ่งศูนย์ จากอิเซียกาเซล่านะฮะ มาที่เกมในกลุ่ม C โมร็อกโกเอาชนะกาน่าไป หนึ่งศูนย์ จากโซเฟเน่บูฟาวครับ แล้วก็ทาง โคโมลอสครับแพ้ให้กับทางกาบองไป ศูนย์หนึ่ง กาบองได้ประตูชัยจากอารอนซาเลมบูเพนซา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนกลุ่ม B เนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นกินีกับเซเนกัลเก็บไปทีมละสามคะแนน ส่วนอันดับ สาม สี่ มาลาวีกับซิมบับเวยังไม่มีคะแนน มาต่อที่กลุ่ม C อันดับหนึ่งและก็สองก็เป็นกาบองกับโมร็อกโกเก็บไปทีมละสาม ส่วนอันดับ สาม สี่ โคโมโรสแล้วก็กาน่ามีศูนย์คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้เป็นวินเซนต์อาบูบากาของเคเมรูนที่ซัดไปสองประตู และโปรแกรมในคืนวันอังคารนี้นะฮะยังเป็นเกมนัดแรกของกลุ่ม D และก็ E นะฮะก็จะมีไนจีเรียพบอียิปต์ ซูดานพบกับกินีบิซาว แล้วก็อัลจีเรียจะพบกับเซราลีโอน